ศรัทธาและความเชื่อคือมนต์เสน่ห์ที่ทำให้อินเดียมีอัตลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพราะในศตวรรษที่ 21 แม้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์จะพัฒนาไปมากแล้ว แต่ชาวอินเดียจำนวนไม่น้อย ยังคงใช้ชีวิตตามความเชื่อทางศาสนาเฉกเช่นเมื่อ 1,000 ปีก่อน ศรัทธาอันแรงกล้ามาจากรากเหง้าของชาติ นั่นคือศาสนาฮินดู ความเชื่อเหล่านี้เป็นมรดกอันล้ำค่า เย้ายวนให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เดินทางไปสัมผัสความเป็นอินเดียด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิต แต่ขณะเดียวกัน อินเดียก็มีผู้คนจำนวนมากมายที่ต้องทนทุกข์เพราะความเชื่อ เช่นจัณฑาล ผลพวงของการแบ่งชนชั้นวรรณะ ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่มีคำว่าเท่าเทียม หรือบรรดาแม่ม่ายที่เมื่อสามีตายลง ชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเธอก็มีแต่คำว่ากาลกินี หญิงอีกกลุ่มที่ชะตาชีวิตยากจะลืมตาอ้าปาก เพราะถูกครอบไปด้วยศาสนาและการกดขี่จากบุรุษเพศอีกทอด คือเทวาทาสี พวกเธอคือผู้อุทิศตนให้กับศาสนาในฐานะโสเภณีของพระเจ้า ที่นี่คือวัดของพระแม่เยลัมมาเทวี เมืองเบลคาอุม รัฐกรณาตกะ รัฐทางตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย เมื่อเดินเข้ามาจะพบกับผู้หญิงจำนวนมาก ตั้งแต่วัยเด็ก วัยสาว ไปจนถึงสูงวัย กระจัดกระจายกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของวัด พวกเธอคือเทวาทาสี ที่นี่เป็นทั้งบ้านและโลกทั้งใบของพวกเธอ ภูวัคคาพิมพาเล่าว่า เธอเป็นเทวาทาสีตั้งแต่เด็ก จำได้ว่าตอนนั้นอายุยังไม่ถึง10 ขวบ
ಈಗ ನಮ್ಮನ್ನ ದೇವದಾಸಿ ಬಿಟ್ರಿ, ಮತ್ತು ಸಣ್ಣಗಿರ್ತಾಗ ಬಿಡ್ತೀರಿ ಅಂತ ನಾವು ಕಾಯ್ದೆಗೆ ಬಂದ ಬಳಕ ಅದೇನು ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಸಾದ್ರ ಮಾವನ ಕೂಡ ಹಿಂಗೆ ಮದ್ವೆ ಮಾಡ್ತೇವತ್ತ ಅಂದ ಅದು ಆಗ ಆ ಸಂಬಂಧಿಕ ಆಗ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅದು. ಅಂದ್ರೆ ಹಿಂಗೆ ಕರೋದ, ಸಾದ್ರ ಮಾವ ಒಂದು ಸೀರೆ ತರೋದ, ಬಳಿ ಇಡ್ಸೋದ.
หลังจากวันนั้น ชีวิตของพี่มัพพาก็วนเวียนอยู่กับการขายบริการทางเพศ ในฐานะเทวาทาสี หญิงอีกคนที่เล่าจุดเริ่มต้นของการเป็นเทวาทาสีคือเรกาบันดารี
ರೀ ನಮ್ಮ ಮನ್ಯಾಗ ಎಲ್ಲಮ್ಮ ದೇವಸ್ಥಾನ ಐತ್ರಿ.
ตอนนั้นเธออายุเพียง10 ขวบ
ಆ ಊರಾಗ
ยังไม่ เข้าใจด้วยซ้ำว่าการเป็นเทวา
ದೇವ್ರ ಸಂಬಂಧ ನನ್ನ ದೇವದಾಸಿ ಬಿಟ್ಟದಾರ, ದೇವ್ರ ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿ.
ทาสีคืออะไร แม่ของเธอก็เป็นเทวาทาสี และเมื่อแม่เสียชีวิต คนในหมู่บ้านจึงต้องการให้เธอสืบทอดตำแหน่ง บันดารีเสียพรหมจรรย์ตอนอายุ 13 ให้กับชายในหมู่บ้านเดียวกันที่อายุ 30 ปี ซึ่งเธอไม่มีวันลืมคืนนั้น
ನನಗೆ ದೊಡ್ಡವಿದ್ರ ವಯಸ್ಸದಾಗ ಅವಂದ ಏನ್ರ ವಯಸ್ಸು ನಮ್ದು 13 ವರ್ಷ. ಅವಂದ ಏನ್ರ 30 ವಯಸ್ಸದ ಮಾಡಿ ಇದು ಮಾಡ್ರಿ ನಮಗೆ. ಅದು ಫಸ್ಟ್ ನೈಟ್ ರೀ, ಫಸ್ಟ್ ನೈಟ್ ಅಂತೇಳಿ ಅದು ನಮ್ಮದು ಇದನ್ನ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ಲ ರೀ. ಅವು ಊರಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಗೌಡ್ರು ಇದ್ರು, ಅವ್ರು ಮಾಡ್ರಿ ನಮ್ಮದ್ರೆಲ್ಲ. ನಮ್ಗೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಭಾಳ ಇದನ್ನಿತ್ರಿ ಅದು. ಹಂಗೆ ಅದೊಂದು ಮೂಢನಂಬಿಕೆದಿಂದ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಹಾಳಾತಂತ್ರಿ.
แต่เดิมเทวาทาสีมีสถานะเหมือนนักบวชและนางบำเรอ พวกเธอมีหน้าที่ร่ายรำและสวดมนต์ รวมถึงให้ความบันเทิงกับชายผู้มั่งคั่งประจำหมู่บ้าน ไปจนถึงกษัตริย์ของอาณาจักรนั้นๆ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่ออังกฤษครอบครอง india นักบวชอังกฤษมองว่าเทวาทาสีขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม ประกอบกับการมาถึงของเจ้าอาณานิคมที่เป็นผู้ปกครองคนใหม่ บรรดากษัตริย์และเจ้าเมืองต่างๆจึงเสื่อมอำนาจลง เทวาทาสีกลายเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ความเชื่อนี้ยังคงอยู่ผ่านการปฏิบัติและสืบทอดแบบไม่โจ่งแจ้ง เพราะคนมากมายได้ประโยชน์จากการมีเทวาทาสี กระนั้นสำหรับเทวาทาสีเอง เมื่อปราศจากผู้อุปถัมภ์พวกเธอต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายบริการ ผู้ไม่เห็นด้วยมองว่าความเชื่อเทวาทาสีในปัจจุบันไม่ต่างจากการผลิตทาสกามที่ใช้ศาสนามาเป็นฉากบังหน้า หญิงสาวถูกเลือกหรือถูกบังคับให้เป็นเทวาทาสีตั้งแต่เด็ก เมื่อเป็นแล้ว เธอจะไม่สามารถแต่งงานกับคนทั่วไปได้ เพราะเชื่อกันว่าได้แต่งงานกับพระเจ้าแล้ว ประกอบกับส่วนใหญ่ของเทวาทาสีมักมาจากครอบครัวยากจนหรือครอบครัววรรณะต่ำ พวกเธอไม่ได้รับการศึกษา จึงไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ ความเป็นเทวาทาสีจึงติดตัวชั่วชีวิต อันที่จริงเทวาทาสีนั้นผิดกฎหมาย ตัวอย่างจากรัฐกรณาตกะ ความเชื่อนี้ถูกพิจารณาว่าเป็นประเพณีชั่วร้ายและถูกแบนมาตั้งแต่ปี 1982 แต่ปัจจุบันคาดกันว่า ทั่วรัฐยังคงมีเทวาทาสีมากถึง 70,000 คน และมีพ่อแม่อีกจำนวนมากที่ยอมขายลูกสาวให้เป็นเทวาทาสี ไม่เพียงเชื่อมโยงกับการขายบริการทางเพศ แต่เทวาทาสียังมีสถานะเป็นเทพีประจำหมู่บ้าน ที่ช่วยขจัดความอดอยากและถูกเชิญไปให้พรในงานสำคัญ
ಏನೋ ಕನಸಿನಾಗ ಜೋಗಪ್ಪ ದೇವ್ರ ಬಂದೈತೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ದೇವ್ರು ನಮ್ಗೆ ಕನಸಿನಾಗ ಬಂದೈತಿ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ದೇವದಾಸಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದಂತ. ಹುಣ್ಣ ರೋಗ ತಲೆ ಒಳಗೆ ಜಡಿ ಅಂತಂದು ಇರ್ತೈತಿಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಕಾರಣ ಇಟ್ಕೊಂಡನ ದೇವದಾಸಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ನಂತರ ಒಟ್ಟಿನಾಗ ಹೇಳ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಊರಿನ ಜನ ಎಲ್ಲ ಕುಡ್ಕೊಂಡ ಊರಿಗೆ ಮಳೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ, ಬೆಳೆ ಬರಂಗಿಲ್ಲ, ಹುಣ್ಣ ರೋಗ ಎಲ್ಲ ಇರ್ತೈತಿ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಅದೆಲ್ಲ ನಿಲ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ದೇವರಿಗೆ ಈ ಒಂದು ಹುಡುಗಿನ ಸಮರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿಬಿಡಬೇಕು ಅಂತಂದು ಕಿಶಿಂದ ಹೇಳ್ತಾರೆ.
แต่ชะตาชีวิตของเทพีเหล่านี้กลับเต็มไปด้วยยถากรรม เทวาทาสีจำนวนมากพบว่าตนเองติดเชื้อ HIV และเมื่อมีลูกเชื้อได้ส่งต่อให้กับลูกๆด้วย เทวาทาสีที่แก่ตัวลงจะไม่สามารถขายบริการได้อีก จำต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นขอทาน พวกเธอกลับไปอาศัยอยู่กับครอบครัวก็ไม่ได้ เพราะแต่งงานกับเทพไปแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่จึงต้องผูกติดกับวัดไปจนตาย NGO จำนวนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยเทวาทาสี หนึ่งในนั้นคือ BL ปาติล ผู้ก่อตั้งวิโมชนา องค์กรที่ต่อสู้กับความเชื่อด้วยการสนับสนุนเด็กผู้หญิงในรัฐกรณาตกะ ให้ได้รับการศึกษา ได้รับการฝึกฝนวิชาชีพ เช่นพยาบาล เพื่อที่เด็กเหล่านี้จะได้ห่างไกลจากการเป็นเทวาทาสีในอนาคต ปัจจุบันวิโมชนาช่วยให้เด็กผู้หญิงได้เรียนหนังสือแล้วมากกว่า 700 คน ความพยายามทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยให้เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันน่าเจ็บปวดแบบเดียวกับที่เทวาทาสีทั้งหลายเผชิญ ที่วัดของพระแม่เยอลัมมาเทวี เสียงสวดภาวนาจากกลุ่มหญิงชราดังกังวาน หน้าที่ในการทำให้พระแม่พึงพอใจไม่เคยขาดตกบกพร่อง ไม่ไกลจากกัน เทวาทาสีบางคนขายเครื่องบูชาให้แก่คนที่เข้ามาในวัด นอกจากนี้ยังมีภาพของพระแม่เยอลัมมาเทวีประดับไฟงดงามพร้อมจำหน่าย แต่ละวันดำเนินไปอย่างมืดมนไร้อนาคต พวกเธออาจสงสัยว่าเทพเจ้าแบบใดกันที่ปล่อยให้ผู้อุทิศตนต้องเผชิญกับการข่มขืน ทารุณทางเพศ ชีวิตถูกทิ้งขว้าง และรังเกียจเดียดฉันจากคนในสังคม เทวาทาสีคือส่วนผสมของสารพัดปัญหาในอินเดีย ตั้งแต่ปิตาธิปไตย เจ้าสาววัยเด็ก ความยากจน ไปจนถึงความเชื่อสุดโต่ง ทั้งหมดผูกโยงจนเป็นปัญหาซ้อนปัญหา ที่แม้แต่พระแม่ก็ยากที่จะปลดปล่อยหญิงเหล่านี้ให้หลุดพ้นจากทัณฑ์ทรมาน
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ